3 นาทีกับอัยการแผ่นดินมื้อนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งกรณีที่เฮาตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเฮาจะสามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้จั่งใดแน่ และก็จะต้องดำเนินการจั่งใดกันแน่นะคะมื้อนี้ไปติดตาม 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินมื้อนี้เสนอตอนค่าสินไหมทดแทนค่ะ
ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา เช่น ถูกทำร้ายร่างกาย ลักทรัพย์ หรือฉ้อโกงทรัพย์ แล้วจะสามารถเรียกค่าเสียหาย หรือค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาได้อย่างไร ก่อนหน้านี้ถ้าผู้เสียหายอยากเรียกค่าเสียหายต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งแยกจากคดีอาญาต่างหาก ซึ่งยุ่งยากและมีค่าใช้จ่าย แต่หลังปีพ.ศ. 2548 ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 เพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องขอค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ได้ในคราวเดียวกัน เช่น ถ้าเราถูกลักทรัพย์หรือทำร้ายร่างกาย เราก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหาย โดยไม่ต้องแยกฟ้องเป็นคดีแพ่งต่างหาก ซึ่งประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย แต่การยื่นคำร้องดังกล่าวนี้มีเงื่อนไขนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกัน ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่มีการสืบพยานต้องยื่นคำร้องนี้ก่อนการเริ่มสืบพยาน หรือกรณีที่ไม่มีการสืบพยานต้องยื่นคำร้องนี้ก่อนที่ศาลได้มีคำพิพากษา และการยื่นคำร้องดังกล่าวนี้จะใช้ได้ในส่วนเฉพาะในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์เท่านั้น ที่สำคัญผู้เสียหายไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล เว้นแต่กรณีที่เรียกค่าเสียหายดังกล่าวนั้นสูงเกินส่วน หรือมีพฤติการไม่สุจริตศาลอาจเรียกเก็บค่าธรรมเนียมได้ ซึ่งการยื่นคำร้องตามมาตรานี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย เช่น กรณีที่มีการสมัครใจทะเลาะวิวาทหรือทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน แม้ผู้สมัครใจทะเลาะวิวาทจะเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด แต่เนื่องจากได้รับความเสียหายในส่วนแพ่ง ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องตามมาตรา 44/1 นี้ได้ สำหรับค่าสินไหมทดแทนที่เรียกได้มีหลายอย่าง ทั้งที่เป็นตัวเงินเช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าขาดรายได้ ค่าปลงศพ หรือแม้แต่ค่าเสียหายซึ่งไม่ใช่ตัวเงิน เช่น ความเจ็บปวด ค่าทนทุกข์ทรมาน ความเสียหายแก่ชื่อเสียง หรือความทุกข์ทางจิตใจ ที่ดีไปกว่านั้น สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ทั่วประเทศ ยังมีบริการให้คำปรึกษาและช่วยเขียนคำร้องดังกล่าวให้ฟรีด้วยครับ ใครที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา อย่าลืมครับว่าคุณมีสิทธิ์เรียกร้องความเป็นธรรม ไม่ใช่แค่ทางอาญาเท่านั้น แต่รวมในทางแพ่งด้วย เพื่อให้ได้รับการเยียวยาอย่างเหมาะสม หากมีข้อสงสัยหรือประสงค์ที่จะปรึกษาข้อกฎหมาย ติดต่อได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศหรือสายด่วน 1157